สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ อาจารย์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็มีพระสังกัจจายน์หยกนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์หยกเขียวนะครับ ส่วนพระองค์นี้ก็ เป็นพระพิธีมหาจักรพรรดินะครับ ปีพ.ศ. 2515 นะครับ นี่นะครับ เป็น พระหยกที่ดูเก่านะครับ ก็ปี 2515 นะครับ นี่ ก็สวยนะครับ องค์นี้ ก็มี พิธีนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่ วันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2515 นะครับ พุทธสมาคมพิษณุโลกนะครับ ได้ จัดพิธีจักรพรรดิ มหาพุทธาภิเษกขึ้นนะครับ ณ วัดพระวิหารหลวง พ่อพระพุทธชินราชนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยพิธีจักรพรรดินะครับ มหาพุทธาภิเษกนี้ก็ นับเป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับ เป็นพิธีที่ใหญ่มาก ยากแก่การ ดำเนินการหาเจ้าพิธีนะครับ ตลอดจนตำราพระคาถาและ พระภิกษุเจริญพระคาถาได้นะครับ ตามประวัติสมัย กรุงศรีรัตนโกสินทร์นะครับ นี่ ก็มีประวัติที่ชัดเจนนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พระหยกสังกัจจายน์นะครับ ก็ มีเกจิคณาจารย์นะครับ เจ้าพิธีก็คือ หลวงพ่อแพรนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ เจ้าพิธีปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็มีอยู่ 19 ท่านนะครับ ก็หลวงพ่อทองนะครับ วัด พระปรางนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ 2 หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม นครปฐมนะครับ 3 ก็ หลวงพ่อนาคนะครับ วัดทัศนารุสุนทินคารามกทมนะครับ แล้วก็ 4หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีนะครับ 5ก็หลวงพ่อหอมวัดซากหมากระยองนะครับ แล้วก็ 6หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ 7หลวงพ่อสดวัดหางน้ำจังหวัดชัยนาทนะครับ 8หลวงพ่อชื่น วัดตำหนักเหนือครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ 9หลวงพ่อ บุญ วัดวังมะนาวนะครับราชลีครับ แล้วก็ 10หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่นองพระปุงนะครับสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ 11หลวงพ่อ กลับวัดโกรกกากนะครับ สมุทรสาครนะครับ หลวงพ่อโกรก ไม่ใช่หลวงพ่อกลัก แล้วก็ 13นะครับ หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โอ่งธนูลพบุรีนะครับ แล้วก็ 14หลวงพ่อชื่น วัดคุ้งเท่าท่าเสานะครับ จังหวัดลพบุรี 15ก็พระครู สนิทวิริยาการวัดท่าโขลงลพบุรีนะครับ แล้วก็ 16หลวงพ่อ คำวัดบำรุงธรรมจังหวัดสระบุรี แล้วก็ 17หลวงพ่อฝันนะครับ วัดลาดเจริญสระบุรีนะครับ แล้วก็ 18พระครูพุทธชายาภิบาลวัด พระพุทธชัย จังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็สุดท้าย 19นะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่คือเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ เป็น พระดีพิธีใหญ่มากเลยนะครับ ตรงตามตำราที่พุทธาภิเษกขึ้นมานะครับนี่ หลวงพ่อแพรก็ได้เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ อันนี้หยกผมก็ ดูไม่ค่อยเก่งนะครับ ว่าหยกเป็นหยกอะไรนะครับ น่าจะเป็นหยกพม่านะครับ นี่ครับ ก็ บางท่านก็บอกให้ส่องไฟดูนะครับ นี่ ก็สวยดีนะครับ ใสดีครับ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับ ใสดีอยู่นะครับ ผมก็เล่นหยกไม่ค่อย เป็นนะครับนี่ ดูครับใสสวย ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ตามรับชม สวัสดีครับ